สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจ พาแซบจ้ามื้อนี้แก้วก็สิพาสุผู้สุคนมากินส้มตำจ้ามื้อนี้ส้มตำกับไก่จ้าไก่เฮาก็มาเป็นโตๆกันเลยจ้าพี่น้องไก่หมุนจ้ามื้อนี้แก้วสิได้พาแก้วพาสุผู้สุคนมากินไก่หมุนจ้ามากินนำกันนะจ้าก่อนก่อนที่เฮาสิไปกินอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แก้วนำแน่เด้อจ้าจ้ามาอย่าเว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้องลุยกันเลยจ้าแซ่บจ้ามามาแซ่บแซ่บนำกันจ้ามีส้มตำมีแคบหมูจ้ามีไข่จ้ามื้อนี้แล้วพร้อมกับข้าวข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆอีกคือเก่าจ้ามาจ้ามากินนำกันมื้อนี้ก็ทั้งกินทั้งลุ้นฝนจ้าพี่น้องแก้วก็อยู่ตลาดนัดคือเก่าล่ะจ้ามันก็เป็นมืดๆเนาะมืดบ่ <laughs> เป็นสีมืดๆอัดมื้อใดก็มืดมื้อนั้นมื้อนี้อากาศบ่ดีจ้ะพี่น้องฝนสิตกฝนฟ้าก็สิมาข้าวก็หิวมาจ้ะมาอย่าเว้าหลายฝนสิตกก่อนนะจ้ะเนาะลุยกันเลยจ้าคำแรกแหกหมานเอากินตำบักหุ่งกับข้าวซะก่อนจ้ะกินข้าวกับตำบักหุ่งซะก่อนตำบักหุ่งเฮิมเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้แซ่บตำแบบอีสานบ้านเฮาจ้ะตำบักหุ่งใส่ไข่ไข่ไข่อีหยังพี่น้องไข่ดองมาจ้ะจักไข่อีหยังบุไข่อีหยังก็สร้างมันเถอะจ้ะเนาะกินคือเก่า <laughs> แล้วก็ไม่ไข่เยอะมากจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเลยพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัวคือเก่าล่ะจ้ะพร้อมกับผักจ้ะผักก็มีผักขากับถั่วพูจ้ะมื้อนี้ผักเข้าก็มาเป็นสวนนี่คือเราจ้ะไก่แก้วก็บ่บ่หั่นเลยจ้ะมื้อนี้เรามาเป็นตัวตัวเรากินกันเป็นตัวตัวมาจ้ะมาแซ่บนำแก้วเปียดีดีจ้ะพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนข้าวก็หิวฝนก็สิตกผ้าก็สิเก็บ <laughs> จะเอาอันไหนก่อนจ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะไก่เปียดีดีพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ เข้ากัน เข้ากันดีคักตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ มื้อนี้ก็สวัสดีตอนแลงๆคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง สี่ห้าโมงแลงคือเก่า บักถั่วภูแก่ ว่าแม่นมันหน่วยงามบ่แม่นจ้ะพี่น้อง อ้าวมื้อนี้ผักขาคือหนามแหลมแท้เนาะ ติดแข้วดีดีพี่น้องไข่อัน ไข่ ไข่ดองบ่จ้ะเขาเอิ้นไข่หยังหือ ไข่อิหยังก็บอกแก้วหน่อยจ้ะแก้วปึกปึก <laughs> รู้จักแต่ว่ามันกินได้ก็นำมันโลดเนาะพี่น้องเนาะ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว มันอีหยังหรเสียงมันตัดเหล็กจ้ะพี่น้อง แฟนเฝ้าร้านจ้ะพี่น้อง ฝน <laughs> ฝนลิ้นใส่หน้าผากจ้ะพี่น้อง <laughs> ปากกินกันจ้ะมันสิบ่อิ่ม อืมอย่าฝ่ามาเหี่ยวนี่เด้อเทวดาเอ้ยเจ้ายับไปเหี่ยวทางอื่นก่อน เขาก็บ่ทันอิ่มของก็บ่ทันเก็บ อิ่มมันน่าเขาเว้ย เสียงเขาเจ้าเริ่มเก็บของมาลึงตึงตั้งแล้วจ้ะ อืม อืม คือสีสีหนาเม็ดก็เก่าจ้ะพี่น้อง อาจารย์ฝนตก พี่น้องจ้าฝนตกห้ามแก้ว <laughs> ห้องบอกอันห้องบอกแฟนเก็บของเจ้าฮะ <coughs> เม็ดใหญ่ใหญ่บาดที่เหนียว มื้อนี้เขาจะไปไว้กอสุมือก็จะว่ากันแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนตกห้ำหัวไหมค่ะ แบบ เฮากินไก่ความแซ่บโอ้ไข่แก็บแปะ ไข่แก็บแปะแอดแปะ <laughs> มื้อนี้กินทั้งแม่ทั้งลูกจ้ะมึง เขาอยากเอาอันใดอันนึงมากอะสิย้านมันเสียใจจ้ะพี่น้องเลยเอามาทั้งแม่ทั้งลูกเลย <laughs> เผ็ด <laughs> ทั้งกินทั้งยำฝนจ้ะ พอแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า <coughs> มื้อนี้เจ้าสิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แล้วนะจ้ามื้อไว้พบกันใหม่พ้อกันในใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อจ้ามื้อนี้บ่อิ่มแล้วจ้าฝนไล่จังไดแกก็สิขอไปเก็บของก่อนนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย